สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเบาๆนะครับ จริงๆเป็นสิ่งที่อยากทำมานานและสำหรับวันพิเศษวันนี้นะครับ จริงๆก็เป็นวันวันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีอะไรพิสดารอะไรนะครับ ก็ เป็นวันที่ 4 กรกฎานะครับ หลายๆคนที่เป็นคนสนิทกับผม หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าๆแก่ๆก็จะทราบนะครับ ว่าผม born on the 4th of July นะครับ ซึ่งไอ้คำนี้มันก็เป็นชื่อหนังของทอมครูซนะครับ เมื่อสมัยสักปียุค 90 ยุคก่อน 90 ถ้าจำไม่ผิดประมาณปี 89 หรือปี 90 นะครับ ก็เป็นหนังฉายโรงนะครับ เป็นหนังดราม่าที่ทอมครูซเข้าชิงออสการ์นะครับคำว่า Born on the 4th of July ก็คือ 4th of July คือวันที่ 4 กรกฎาคมซึ่งก็ตรงกับวันชาติสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันเกิดของผมนะครับ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นวันธรรมดาสามัญไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับสำหรับ คนที่อายุผ่านมาก็ ครึ่งศตวรรษแล้ว <laughs> พูดไปก็เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะ ชีวิตบางทีก็เหมือนกับโค้กแล้วก็ป๊อปคอร์นนะครับ ซื้อโปรโมชั่น Shopee นะครับ39 บาทนะครับโค้ก39ป๊อปคอร์น39 ดูหนังที่โรงเสร็จแล้วก็กลับมากินต่อที่บ้าน ก็ นะฮะ ก็ถามว่าดีใจไหมก็ถือว่า วันคล้ายวันเกิดนะครับครบรอบ 50 ปีใครจะเชื่อนะครับ <laughs> หน้ายังเหมือนอายุ 30 กว่าๆอยู่เลยใช่ไหมก็ประมาณนั้นแหละ ก็ ถามว่าดีใจมันก็มีหลายๆอารมณ์ในความรู้สึกนะครับเช่นเดียวกับการดูหนังเรื่อง เหมือนเคยไม่สิ Long Live Life นะครับ Long Live Life ซึ่งผมก็พูดมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับอาจจะพูดอีกรอบหนึ่งนะฮะ Long Live Life ชีวิตที่ยืนยาว ชีวิต ที่ยืนยาวนะครับตรงกับชีวิตเรานะฮะแล้วก็ตรงกับเรื่องราว ในหนังนะครับมันก็เป็นเรื่องราวชีวิตความรักคู่หนึ่งของครอบครัวของคน ของหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับบางทีคนเราก็มีชีวิตที่ บางครั้งก็เหมือนหนังดราม่าบางครั้งก็เหมือนหนังโรแมนติกบางครั้งก็เหมือนหนังไซไฟแฟนตาซีบางครั้งก็เหมือนหนัง surreal บางครั้งก็เหมือนหนัง art บางคนก็เหมือนหนังมหากาพย์นะครับ แต่ละชีวิตคนเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแนวเดียวนะครับบางคนก็มีหลายแนวในชีวิตหนึ่งนะฮะ เราก็ได้พบกับหลายสิ่งหลายอย่างถามว่า50 ปีที่ผ่านมาเราได้อะไรมั่งประสบความสำเร็จอะไรมั่งหรือว่ามีความสุขความทุกข์อะไรมั่งมันก็มีหลายรสชาตินะครับชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างกันนะฮะ ผมอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่มากกว่าคุณหรืออาจจะน้อยกว่าคุณหรือว่าอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่เคยทำบางอย่างที่ผมอาจจะอยากทำแล้วไม่ได้ทำนะครับก็ เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราได้กลับมาทบทวนนะครับกลับมาดื่มด่ำกลับมารู้สึก ก็ไม่ได้อยากจะให้มองว่ามันเป็นวันพิเศษอะไรมากมายนะครับแต่ว่า ทุกๆวันที่ผ่านไปในชีวิตเราเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่มีความหมายนะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ล้วนแล้วแต่น่าจดจำนะฮะ มันก็ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องไม่ดีนะครับในวัย50ของผมเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่พิเศษมากไม่ได้มีอะไรที่ฝากไว้ให้โลกจำหรืออะไรมากมายนะครับเราก็เป็นคนธรรมดาตัวเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนะครับ ถ้าเทียบกับคุณพ่อของผมหรือคุณแม่ของผมคุณพ่อผมท่านก็เสียตอนอายุ46นะฮะท่านเป็นมะเร็ง นะฮะก็ ป่วยอยู่น่าจะสัก 3-4 ปีไม่ต่ำกว่า3 ปีอะ ทรมานกว่าจะตายตอนอายุ46ซึ่งถือว่าอายุน้อยนะแต่เราก็เคยคิดนะว่าก่อนที่จะ อายุถึงขนาดเนี้ยก็เคยทำประกันตอนนี้ถึงเวลาหนึ่งนะครับก็เราก็หยุดทำประกันต้องเอาเงินมาใช้หนี้นู่นนี่นั่น ชีวิตไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ20 30 40 50เนี่ยมีโอกาสที่จะพบกับมรสุมพบกับวิกฤตพบกับภัยพิบัติพบกับมหันตภัยพบกับอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามานะครับ อย่างที่บอก ผมยังมองว่าชีวิตมีแง่มุมที่สวยงามมากกว่าแง่มุมที่เป็นด้านมืดหรือด้านแบบด้านลบหรือด้านที่มันแบบหม่นหมองหดหู่ซึมเศร้าอะไรประมาณนั้น มันก็คือสิ่งที่ผ่านเข้ามานะครับเรามีโอกาสได้เป็น มนุษย์ในชีวิตหนึ่ง ในชีวิตที่ เราอาจจะไม่ได้ทำอะไร ที่มันยิ่งใหญ่โตมโหฬารเราอาจจะทำ น้อยเกินไปเราอาจจะทำดีน้อยเกินไปเราอาจจะทำความผิดพลาดที่เยอะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตที่ผม ตัดสินใจผิดนะฮะ อาจจะมีบางอย่างที่เข้ามาและผมตัดสินใจถูกนะครับ หรือบางคนอาจจะพิพากษาว่าผมอาจจะเป็นคนไม่ดีผมอาจจะเป็นคนเลวผมอาจจะทำเรื่องเสียหายผมอาจจะทำเรื่องที่เลวร้ายนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา เพราะเราไม่สามารถ ที่จะไป แก้ตัวอธิบายหรืออะไรต่างๆนะฮะเราได้แต่ทำความเข้าใจในตัวเองเคารพและรักในตัวเองนะครับ ไม่อยากจะโยงเข้ากับหนังนะแต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเรามันก็แบบนี้แหละ มันก็ อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องรู้จักตัวเองรู้จักรักตัวเองนะฮะ รู้จักรักตัวเองรู้จักแบ่งปันความรักให้คนอื่นนะฮะรู้จัก มองโลกให้มันเป็น ไม่ใช่มองโลกสวยนะมองโลกในแง่ที่มันเป็นนะฮะมองโลก ที่มีทั้งด้านดีและไม่ดี มีโลกมองโลกที่เป็นทั้งด้านที่ทุกข์ แล้วก็สุขนะฮะชีวิตของคนเรา เต็มที่ก็คงไม่เกิน100 ปีแต่ผมคิดว่าค่าเฉลี่ย อายุเฉลี่ยของอายุขัยคนไทยเนี่ย70 ปี ถ้าเกิดว่ามีสุขภาพที่ดีพอนะครับ ไม่ลำบากไม่ป่วยไม่เจ็บๆออดๆแอดๆ70ถึง75 ปี75 ปีนี้ก็สุดยอดแล้ว เราผ่านมา 50 ปีก็เท่ากับ 2 ใน 3 ของชีวิตแล้ว อาจจะไม่ถึงเลยผมอาจจะตายพรุ่งนี้มะรืนนี้ หรืออาจจะตายที่อายุ 55 60 65 70 เราก็ไม่รู้ 75 เราก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่ไปค้ำฟ้านะครับ เพราะรู้ว่ายิ่งแก่นะครับค่าใช้จ่ายแล้วก็เยอะความลำบากความทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็มา มันก็เกิดแก่เจ็บตายเนาะตามวัฏจักรวัฏสงสารนะฮะ เราก็แค่ทำให้ดีที่สุดนะฮะ เคลียร์ภาระหนี้เคลียร์สิ่งต่างๆที่เราก่อเอาไว้ หรือว่าเคลียร์ปัญหา ต่างๆนะครับ พยายามที่จะส่งเด็กๆไปถึง ฝั่งฝันเท่าที่ทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ไหนก็แค่นั้น มันก็ต้องชีวิตใครชีวิตมันนะครับ ก็ต้อง ต่อสู้นะฮะเราก็ต้องต่อสู้ เราก็ต้องขวนขวาย แล้วก็ต้องดิ้นรนนะครับ เราไม่สามารถสอนให้เด็ก ดิ้นรน เราจะไม่สามารถบังคับให้เด็กเป็นสิ่งที่เราอยากให้เป็น เราไม่สามารถ ทำชีวิตคนอื่นนะเราไม่สามารถชักจูงชีวิตคนอื่นไปให้มัน สุดทางได้นะฮะ เราทำได้ก็คือทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะมีความสุข กับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เขาเป็นนะฮะ ผมว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างนะ มันก็ ถึงจุดจุดหนึ่งนะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีความปลงบ้าง ต้องมีความ พอเพียง แล้วก็ต้องมีความ เข้าใจอ่ะเข้าใจต้องมีความเข้าใจนะฮะ ชีวิตคนเราอ่ะจะสุขจะทุกข์เนี่ย อันดับแรกที่สุดนะครับ ก็คือการ เข้าใจโลก เข้าใจปัญหา เข้าใจธรรมะ <laughs> เข้าใจ เราก็ต้องยอมรับ ในด้านที่ไม่ดี แล้วก็พยายามมองหาสิ่งที่ดีนะครับ เราอาจจะ เจอกับ ช่วงเวลาที่แย่นะครับ ถามว่า 50 ปีที่ผ่านมามันก็มีช่วงเวลาที่แย่และช่วงเวลาที่ดีนะครับ ชีวิตผมอาจจะเป็นถือว่าเป็นคนที่ ถ้าเกิดมองว่ามีต้นทุนก็มีต้นทุนประมาณหนึ่งนะครับ มี ไม่ได้ลำบากยากแค้นนะครับ ก็ ผ่าน ได้รับการอบรมที่ดี แต่ผมอาจจะเป็นคนไม่ดี เพราะว่าผมอาจจะ มีช่วงเวลาที่ หลงทาง มีช่วงเวลาที่สับสน มีการตัดสินใจที่มันเกิดจากตัวของผมเองนะฮะ ก็อย่างคล้ายๆกับตัวละครพระเอกสตินะฮะในหรือซันนี่ในหนังเรื่อง Long Live Life นะครับ <laughs> ดูเรื่องนี้แล้วก็ย้อนกลับมามองตัวเองนะครับ เรา ทำได้แค่เราต้องรักตัวเองนะครับ แล้วก็ให้อภัยตัวเองนะฮะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับในวัน ที่ถือว่าเป็นวันที่ครบรอบเป็นวันที่ดีๆอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็ต้องกลับมามองย้อนกลับไปในช่วง50ปี flashback ย้อนกลับไปเราอาจจะจำได้ไม่หมดความจำของคนเราเนี่ยมันก็เริ่มจะหลงหลงลืมๆไปตามกาลเวลานะครับคุณแม่ผมท่านก็เป็นอัลไซเมอร์ช่วงบั้นปลายของชีวิตนะครับอาจจะไม่ถึงขนาดจำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าก็หลงหลงลืมๆแล้วก็ช่วงก่อนจะท่านจะเสียก็ ผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจำอะไรได้บ้างนะครับผมก็ไม่อยากอยู่ถึงจุดนั้นนะ ถ้าเลือกได้นะครับเราก็คิดว่าถ้ามีการการุณยฆาตผมก็เห็นด้วยนะครับผมค่อนข้างเป็นคนที่เปิดกว้างอย่างที่บอกนะครับบ่อนเสรีซ่องเสรี การทำแท้งเสรีหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นการเป็น choice ของตัวเราเองเนี่ยผมสนับสนุนหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบถูกกฎหมายผิดกฎหมายมันไม่มีเส้นแบ่งของศีลธรรมหรอกครับ ในชีวิตของเราคนเราเนี่ย มันก็ต้องเจอกับ เรื่องที่ท้าทายมันก็ต้องเจอกับ มาตรวัดทางศีลธรรมคำถามเชิงศีลธรรมหรือการตัดสินใจที่เราต้องใช้ความ เป็นตัวของเราเองอะความมั่นใจสติสัมปชัญญะเมตตากรุณาอุเบกขาอะไรพวกนี้อย่างที่บอกนะฮะมันก็ ผมเองถ้าเกิดใครที่รู้จักผมก็คงจะทราบว่าผมเป็นคนแบบไหนนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เรียกร้องที่จะมาให้ทุกคนเข้าใจผม ผมก็พยายามที่จะเข้าใจทุกคนนะฮะ คนฟังหลายคนที่เข้ามาชมช่องเราก็อาจจะทราบว่าช่องเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากเรื่องไร้สาระไปวันๆนะครับเรื่องของคนแก่ขี้บ่นนะครับเรื่องของรีวิวภาพยนตร์ไปเที่ยวถ่ายรถไฟ คนเราอ่ะสามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้นะครับ โดยที่อาจจะไม่ได้ต้องใช้ตังอะไรมากมายนะครับ บางทีการแค่ออกไปมองต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลา เลี้ยงนกเล่นกับหมาเล่นกับแมวหรือว่า มองก้อนเมฆท้องฟ้าถ่ายรูปถ่ายคลิปเนี่ยมันก็สามารถสร้างความสุข สร้างความเพลิดเพลินสร้างความบันเทิงให้กับตัวเองได้แล้วหรือแม้แต่การไปลงภาพชมภาพยนตร์นานๆทีการชม Netflix Streaming Prime Video หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสามารถสร้าง moment ดีๆให้กับชีวิตได้นะฮะแล้วเราก็จดจำ ในช่วง moment ดีๆเหล่านั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็ลืม ส่วนที่มันไม่ดีส่วนที่มันทุกข์ส่วนที่มันเศร้าส่วนที่มันหมองส่วนที่มันสร้าง ความรู้สึกแย่ๆให้กับตัวเองอ่ะเราก็สามารถลดละเลิกตรงจุดนั้นได้นะครับ เวลาและชีวิตนะครับก็จะสอนอะไรเราหลายอย่างนะครับคนที่ผ่านเข้ามาเรื่องที่ผ่านเข้ามา หรือแม้แต่ อะไรก็ตามนะครับที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับทั้งดีและร้ายนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจนะครับทั้งคนที่ปรารถนาดีคนที่ปรารถนาร้าย คนที่รู้สึกดีกับเราคนที่รู้สึกไม่ดีกับเรานะครับและคนที่ยังติดตามเราอยู่นะครับคนที่อาจจะส่องเราอยู่ไกลๆใกล้ๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำให้คุณสมหวังในทุกเรื่องนะครับผมอาจจะไม่ทำให้คุณ หม่นหมองหดหู่ในหลายๆเรื่องนะครับ แต่ผมก็คือผมอย่างที่บอกนะฮะ Joblovenuk เนี่ย <laughs> นุกก็คือน้องหมาที่ตายไปเมื่อปี ตั้งแต่ปี52นะฮะน้องนุกนะฮะน้องหมาพันธุ์ผสมที่หน้าตาคล้ายๆโกลเด้นตัวเล็กๆหลังอานป้อมๆยาวๆอ้วนๆนะฮะ ก็ตายไปปี52ตอนนี้ก็ปี65 13ปีละ แต่ชื่ออย่างนี้แล้วก็ยังอยู่มาในวงการ <laughs> ก็ ความรัก มันก็ดีกว่าความเกลียดใช่ไหมฮะ คนเราก็มีทั้งความเกลียด ความรักความโลภความโกรธความหลงความสับสนความสงสัย ความอิจฉาริษยาความตาร้อนความหมั่นไส้นะฮะ หลายๆอารมณ์เนี่ยมันอยู่ในสมองเรามันอยู่ในความคิดอยู่ในความอ่านมันอยู่ในจิตใจลึกๆของเรานะฮะ ควบคุม ไม่ได้ง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องควบคุม ยิ่งถ้าเรา สามารถควบคุมตัวเองให้สงบให้นิ่งอย่างที่คนบอกว่าเวลาผู้ใหญ่เขามักจะนิ่งกว่าแต่ความจริงเราก็ไม่ได้นิ่งแล้วก็ขี้เมาขี้โวยวายขี้อารมณ์ร้อนขี้ใจร้อนนะฮะ บางทีเราก็หม่นหมองบางทีเราก็ เศร้าบางทีเราก็ทุกข์นะฮะ ก็พอระหว่างอร่อยดี มี Shopee 39 บาทแบบที่โรงคุ้ม คือหน้าโรง100 100กว่าด้วย นะ ซื้อหน้าโรงเป็น100ซื้อ Shopee 39 บาทเอาบาร์โค้ดไปแลกนะฮะ มันก็มี ชีวิตมันก็มีอะไรดีๆเยอะ ในช่วงที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็ผมก็พูดเลยว่า ผมก็มีปัญหาชีวิตอยู่ค่อนข้างมากนะครับเรื่องเงินนะฮะ ทั้งปัญหาที่ตัวเองไปก่อไว้ ปัญหาที่คนรอบตัวไปก่อไว้นะฮะ มันอาจจะแก้ไม่ได้ง่ายๆในเวลาสั้นๆอาจต้องใช้เวลาหลายปีในการแก้ไข อาจจะต้องหาทาง ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินหนี้สินต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ในเมื่อเราตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องอยู่ แล้วก็รับ แล้วก็ยอมรับ กับการตัดสินใจของเราให้ได้ไม่ว่ามันจะผิดพลาดสักแค่ไหน ไม่ว่ามันจะถูกสักแค่ไหนนะครับ ยอมรับแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับตัวเราปรับความคิดปรับจิตใจปรับร่างกาย ปรับการดำเนินชีวิต ให้มัน กลับเข้ามาสู่ในร่องในรอยในช่องทางที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกครรลองคองธรรม ที่ อยู่ในสมดุลที่มันเป็นมีโมเมนตัมที่มันแบบว่ามันไม่โคลงเคลงอะฮะ ถ้าชีวิตเราอะ มันเป๋ออกไปนอกทางนะครับ แล้วมันไม่มีใคร ที่จะจูงเรากลับมาในเส้นทางที่มันควรจะเป็นอะ เราต้องเป็นคนที่พาตัวเราเองอะกลับมาสู่เส้นทางนั้นให้ได้นะ เราอย่าไปคาดหวังว่า คนรอบกายของคุณเพื่อนของคุณคนรักของคุณ ครอบครัวของคุณจะพาคุณ กลับมาสู่เขาอาจจะทำให้เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยที่ทำให้ชีวิตคุณมันเลวร้ายลงไปกว่าเดิมนะฮะเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็น Family Toxic เป็น Relation Toxic หรืออะไรก็ตามนะมันอาจจะทำให้คุณ ยิ่งจมอยู่ในความทุกข์ความท้อความเหนื่อยความเบื่อความล้าความเครียด และอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ อย่างที่บอก หลายๆคนก็เคยบอกไว้แหละ ว่า ถ้าคุณจะรักใครสักคนให้มากแค่ไหนอ่ะคุณต้องไม่ลืมที่จะรักตัวเองอันดับแรกที่สุดของชีวิตของคนทุกคน คุณต้องรักตัวเองเมื่อคุณรักตัวเองมากพอแล้วคุณจะเข้าใจว่าคุณจะเข้าใจวิธีการรักคนอื่นคุณจะเข้าใจ ที่จะแบ่งปันความรักของคุณให้กับคนอื่น เหมือนคำคมในเน็ตไหม ไม่รู้พอได้พอได้มั้ง พอก่อนเดี๋ยว วันนี้ก็ ฝนมันจะตกไม่ตกนะฟ้าครึ้มๆก็เหมือนกับชีวิตคนเรา บางทีมันก็มีวันที่ฟ้าครึ้ม มันก็มีวันที่ฟ้าสว่าง มีวันที่หนาวเย็น มีวันที่ร้อนรุ่ม มีวันที่ ฝนตกหนักมืดฟ้ามืดหน้ามัวจนมองไม่เห็นทาง มันก็มีวันที่แบบหมอกลงจัดจนเราก้าวไปไหนไม่ได้ โลกนี้ก็ธรรมชาติเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะมันก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เราเป็นแค่ สิ่งมีชีวิตเล็กๆชีวิตหนึ่ง ในห้วงจักรวาลในกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ในโลกมนุษย์ใบนี้ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะ ถามว่าเราเปลี่ยนโลกได้ไหม ก็อาจจะเปลี่ยนได้นะ แต่เปลี่ยนแปลงตัวเอง น่าจะเปลี่ยนง่ายที่สุดนะครับ เปลี่ยนตัวเองให้เข้าใจโลกกับเปลี่ยนโลกให้เข้าใจตัวเองผมคิดว่าอย่างไหนง่ายกว่ากันมันก็ แล้วแต่คนจะมองนะ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าทุกคนพร้อมเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้น ทำไมโลกจะเปลี่ยนเป็นโลกที่ดีขึ้นไม่ได้นะฮะ อย่างที่บอกบางที บางเรื่องของบางคนมันก็เป็นสันดานที่อยู่ใน DNA นะฮะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะฮะ คนชั่วเขาอาจจะทำชั่วคนติดการพนันเขาอาจจะเล่นแต่การพนันคนที่มันเกาะคนอื่นกินเขาอาจจะเกาะคนอื่นกินเป็นอย่างเดียวนะฮะ หรือคนที่มันผลาญเงินหรือคนที่มันเล่นยาเสพติด หรือคนที่มันติด เซ็กหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเป็นแบบนั้นไปทั้งชีวิตนะฮะอาจจะแก้ไม่ได้ เราก็มีทางเลือกที่ว่าเราจะยอมรับในความเป็นตัวเขาหรือเราจะ separate แยกทางใครทางมันไม่ต้องเห็นไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอะไรด้วยกัน อย่างที่บอก ซ้ำหลายรอบแล้ว ชีวิตคนเรามีทางเลือกเสมอ เมื่อเลือกไปแล้วก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของตัวเอง เมื่อเลือกไปแล้วก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของตัวเองแต่เมื่อถึงวันหนึ่งเวลาหนึ่ง ที่มันถึงจุดจุดหนึ่งที่ทำให้คุณชีวิตเนี่ยมันไปต่อไม่ได้คุณก็ต้องพร้อมที่จะเลือกก้าว ไปในเส้นทางชีวิตที่ มันทำให้ชีวิตคุณมันไปต่อได้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวันนะครับไม่ใช่แค่วันเกิดของผมหรือของคุณหรือของใครนะฮะ อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ใครเขามา present Happy Birthday ชูคาเฮคุณอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังให้เขาให้ใครมาจัดงาน Happy Birthday Party ผมไม่เคยสนใจเลยนะกับเรื่อง ปาร์ตี้หรือว่าการเฉลิมฉลองหรือว่าการสวนเสเฮฮานะครับถึงจุดๆหนึ่งมันก็จะรู้สึกว่าเราก็ขอแค่มีความสุขกับตัวเราเองมีความสุขกับสิ่งที่เราชอบมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นนะฮะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรให้มากมายกับชีวิตนะครับอยู่กับความเรียบง่ายอยู่กับความพอเพียง อยู่กับความสวยงามในสิ่งที่เราชอบอยู่กับความชื่นบานชื่นใจชื่นชมในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราแบบมีความสุขกับมันอะ แล้วก็ ใช้ชีวิต live life long ต่อไปนะฮะวันนี้ก็ไปดูถือว่าโชคดีนะ จริง ๆ แล้วอะ ผมเมเจอร์เนี่ยเขาจะมีหนังฟรีให้ทุกวันเกิด แต่ว่าพอดีบัตร M Cash M Card ผมอะมันหมดอายุ ทีนี้ ต่ออายุใหม่เสียไป 50 บาท เขาบอกว่า ต่อบัตรหมดอายุไปครึ่งปีแล้ว ต่อปุ๊บมันใช้มันไม่ activate เลยมันไม่ on มันไม่ใช้สิทธิ์ birthday ไม่ได้เลย ต้องรออีกเดือนหนึ่งบอกเก่าหัว ต้องรออีกเดือนหนึ่งเหรอทีแรกจะไม่ทำละลังเลเอาไงวะไหนๆก็มาแล้วก็ทำไปไว้ดูหนังปีฟรีปีเดือนหน้าก็ได้หนึ่งหนังฟรีปีหน้าก็ได้จริงๆแล้วหลายๆปีที่ผ่านมาผมก็ดูหนังฟรีกับเมเจอร์มาบ่อยนะหลายๆปีเลยในช่วง10 20 30 ปีเนี้ยเขาก็จัดโปรนี้ดีนะ ถ้าใครบัตร M Cash บัตร M Card หมดใกล้หมดอายุหรือหมดอายุเนี่ยลองไปเช็คนะ ถ้าใกล้ถึงวันเกิดนะก่อนสักเดือนหนึ่งรีบไปต่ออายุซะ จะได้ดูหนังฟรีหนึ่งที่นั่ง ส่วน วันนี้ไม่ได้ดูหนังฟรีก็ดูหนังโปรรอบเช้าคนละ 100 บาทนะครับสำหรับ Long Live Love นะครับ ที่ซันนี่เล่นกับชมพู่อารยานะครับ ก็พูดไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วชอบมากดีมากชื่นชม เป็นความกล้าหาญเป็นความทะเยอทะยานของคนทำหนังไทยที่ น่าชื่นใจที่เราได้เห็น มิติของหนังแนวเนี้ยหนังแบบเนี้ยในหนังไทยเพราะว่ามันยากนะ เพราะว่าถือว่าเขากล้ามากบ้ายากมากแล้วก็เล่น แล้วก็สามารถเล่าออกมาได้ดีด้วยครับ ในความเป็น แฟนตาซี แฟนตาซีไซไฟ real แล้วก็แบบเหนือจริงนะฮะเหนือจริง แล้วก็ comedy แล้วก็ตบกลับมาเป็นดราม่าแล้วก็แบบ สามารถ ใช้เรื่องของการ flashback ย้อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยด้วยการใช้ภาพถ่ายแม้ว่าจะมีกลิ่นของลาลาแลนด์มีกลิ่นของ Memento อยู่บ้างนะฮะต้องถือว่ามีความเป็นไทยสูงนะครับ มีความเป็นเอมมาสโตนสูงนะครับ เป็นหนังที่ผมชอบมาก Long Live Love นะฮะ3 ดาวครึ่งเรื่องนี้ก็คือแบบพอเราถึงเราไม่ได้ดูหนังฟรีถึงเราไม่ได้ happy กับ คนพนักงานขายตั๋วน่ะ ว่าแวบแรกเราก็รู้สึกนะว่าน้องพูดแบบกระโชกโฮกฮากแล้วแบบคือมีอารมณ์ขึ้นเสียงอะไรแบบเมื่อวานก็บอกแล้วว่าต้องรอเดือนหนึ่งถึงจะใช้สิทธิ์ดูฟรีได้อะไรเงี้ยผมก็บอกก็เราก็เข้าใจแต่